ทำไมถึงไม่ควรซื้อวิตามิน A กินเองนะคะ เหตุผลก็เพราะว่ามันอันตรายและมี side effect เยอะนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ วิตามิน A แบบกินเนี่ยจะทำให้ผิวเราแห้งมากเลยนะคะ ผิวแห้ง ปากแห้ง ตาแห้งด้วยนะคะ คือเคยมีเคสที่ตาแห้งขณะที่ว่าใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้กระจกตาอักเสบเลยค่ะ สอง วิตามิน A นะคะ ถ้ากินร่วมกับยาฆ่าเชื้อกลุ่มเตตราไซคลินนะคะ ซึ่งจริงๆยาฆ่าเชื้อกลุ่มนี้เนี่ยก็มักจะเป็นยาฆ่าเชื้อที่เราจ่ายให้กับคนไข้สิวอยู่แล้วค่ะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะจะเพิ่มความเสี่ยงนะคะของ idiopathic intracranial hypertension ค่ะ แปลเป็นภาษามนุษย์ก็คือทำให้ความดันในกะโหลกศีรษะเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนและอื่นๆได้ค่ะ สาม วิตามิน A แบบกินนะคะ จะทำให้ค่าตับและไขมันในเลือดเนี่ยขึ้นสูงขึ้นค่ะ ขนาดพวกหมอเองนะคะ จะจ่ายวิตามิน A ให้คนไข้ยังต้องเจาะเลือดนะคะ เพื่อดูค่าตับและไขมันเป็น baseline ไว้ก่อนเลยค่ะ และไม่ใช่เจาะทีเดียวนะคะ แต่ว่าเจาะตลอดระยะเวลาที่เราจ่ายวิตามิน A ให้คนไข้เลย สี่ สาวๆวัยเจริญพันธุ์นะคะ ถ้าเกิดกินวิตามิน A แล้วต้องคุมกำเนิดค่ะ เพราะว่าวิตามิน A นะคะ จะทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยพิการได้ และไม่ใช่ว่าพอหยุดกินวิตามิน A ปุ๊บจะปล่อยมีน้องเลยไม่ได้นะ ต้องคุมกำเนิดไปอีกเป็นระยะเวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปีค่ะ บางชนิดของวิตามิน A เนี่ยอาจจะต้องคุมกันถึง สาม ปีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ากินวิตามิน A นะคะ ติดต่อกันเป็นระยะเวลามากกว่า หก เดือน อาจจะทำให้เกิดภาวะกระดูกนุ่มกระดูกพรุนเปราะแตกหักง่ายค่ะ ที่ถือในมือนี้นะคะ ก็เป็นน้ำชาค่ะ เป็นน้ำชาเขียวนะคะ ที่มีสาร อี จี ซี จี นะคะ ที่จะช่วยเพิ่มเมตาบอลิซึมของเราและช่วยกำจัดไขมันด้วยค่ะ